ถอดปัจจัยความสำเร็จของวง BTS ในมุมมองของธุรกิจกันนะครับ พัคฮยองจุน ซี อี โอ ด้านการตลาดและผู้เชี่ยวชาญด้าน Big Data ของเกาหลีใต้นะครับ ได้เขียนไว้ในหนังสือ BTS Marketing เกี่ยวกับความสำเร็จของวง BTS ซึ่งเขาได้บอกไว้ว่าปัจจัยความสำเร็จของวง BTS เนี่ยมีอยู่ สี่ ประการครับ ได้แก่ Timing Target Whole Product และ Viral ครับ ประการแรกเลยก็คือ Timing ครับผมหรือก็คือช่วงเวลาที่เหมาะสมนั่นเองครับ ซึ่ง BTS นั้นได้ก้าวเข้ามาในตลาด K-pop เนี่ยในกำลังเป็นช่วงที่เติบโตในตลาดโลกเลยครับนี่ครับจาก Product Life Cycle นี่ครับจะอยู่ที่ช่วงนี้ เพราะก่อนหน้านี้สักระยะแล้วครับ มีศิลปิน K-pop เนี่ยครับเปิดตัวออกมาเยอะมาก เช่น เอ็กโซ Big Bang ทู พี เอ็ม และอีกมากมายนะครับ ซึ่งศิลปินเหล่านั้นก็ได้บุกเบิกตลาดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วทำให้การมาของ BTS เนี่ยมาจับจังหวะในช่วงของขาขึ้นในอุตสาหกรรม K-pop พอดีครับ ซึ่งถ้า BTS มาเร็วกว่านี้ หรือมาช้ากว่านี้อาจจะพบกับความล้มเหลวก็ได้นะครับ ซึ่งเรื่อง timing นี่สำคัญมากในทุกธุรกิจ ประการข้อที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของ target ครับ หรือกลุ่มเป้าหมายนะครับ กรณีของ BTS เนี่ยเขาจะตีตลาดไปทางฝั่งอเมริกายุโรปใช่ไหมครับ ซึ่งการที่ K-pop จะไปตีตลาดฝั่งนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ก็ไม่ง่ายทีเดียวนะครับ พวกเขาก็เลยเริ่มต้นจากการที่หากลุ่มกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเล็กๆ ที่ไม่ได้เป็นระดับมวลชนเนี่ยแล้วก็คือไปโปรโมทในกลุ่มคนเล็กๆเนี่ยครับ แต่ว่าเป็นกลุ่มที่มีเครือข่ายแน่นแฟ้นแข็งแกร่งนะครับทำให้คนกลุ่มนั้นเนี่ยใช้เวลากับ BTS อย่างยาวนานและต่อเนื่อง และเมื่อ BTS เนี่ยเขาเติบโตขึ้น คนกลุ่มนั้นก็รู้สึกว่าเหมือนเขาได้เติบโตไปพร้อมกับวง BTS นั่นเองครับ ทีนี้ประการที่ สาม ก็คือเรื่องของ Whole Product หรือผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบนั่นเองครับ ลองมาดูผลงานของ BTS นะครับ ตัวผลงานเพลง องค์ประกอบ เมโลดี้ การ performance บนเวที มิวสิกวิดีโอ หรือแม้แต่เนื้อเพลงนะครับ ซึ่งเมื่อมันเป็นผลงานที่ดีเนี่ย มันจะทำให้เกิดกระแสได้ง่าย ซึ่งมันจะนำมาถึงข้อที่ สี่ ครับ ก็คือ viral หรือการทำให้เกิดกระแสสังคมนั่นเองครับ บริษัทส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อได้ลงทุนไปแล้วเนี่ยครับเขาก็จะไปทำธุรกิจประเภทต่างๆ ที่มันทำให้เกิดกำไรขึ้น เช่นจะเป็นการขายอัลบั้ม ลงสตรีมมิ่ง มีอีเวนต์ต่างๆ คอนเสิร์ต เพื่อที่จะได้กำไรคืนนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ดึงดูดกลุ่มเป้าหมายนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ มันก็แค่ช่วงหลังอีเวนต์นั้นจบ มันก็ไม่มีกระแสอะไรแล้วถูกไหมครับ ทีนี้ BTS เนี่ยเขาได้มีการสร้างกระแสสังคมอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าอีเวนต์จะจบลง หรือแม้ว่าจะได้ปล่อยซิงเกิลไปแล้วปล่อยอัลบั้มไปแล้ว อย่างเช่นการมีเวอร์ชันรีมิกซ์กับศิลปินต่างชาติอีกมากมายครับ ซึ่งแบบนี้แหละครับที่ทำให้เกิดการพูดถึงอย่างต่อเนื่องทั้งในประเทศและต่างประเทศ และนี่ก็คือปัจจัยความสำเร็จของวง BTS จากมุมมองธุรกิจนะครับผม ถ้าชอบฟังเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับธุรกิจ การพัฒนาตัวเอง และการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองต่างๆนะครับ ก็ follow ช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ